สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูเก่งจะพาไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ในสัปดาห์ที่สี่ค่ะ เรื่องการบวกจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนค่ะ พร้อมแล้วไปเรียนพร้อมครูเก่งเลยค่ะ ซึ่งก่อนที่จะไปเรียนนั้นคุณครูก็จะมีเรื่องให้นักเรียนช่วยคุณครูค่ะ นั่นก็คือถ้าคุณครูต้องการซื้อโทรทัศน์และตู้เย็น โดยที่คุณครูเนี่ยมีเงินอยู่ สามหมื่น บาท คุณครูจะสามารถซื้อตู้เย็นและโทรทัศน์ได้หรือไม่คะ ดูสิคะนักเรียนไปช่วยคุณครูคิดกันหน่อยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวทิพย์กันค่ะ ไปเที่ยวที่ไหนนั่นก็คือห้างสรรพสินค้านั่นเอง เพราะว่าคุณครูได้ข่าวว่าห้างสรรพสินค้าที่เนี่ยเขามีการลดราคาเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายเลย ซึ่งคุณครูก็จะพานักเรียนเข้าไปเที่ยวกันเลยค่ะ อ่าเราได้เข้ามาในห้างสรรพสินค้าแล้วมาดูสิว่าจะมีสินค้าที่คุณครูอยากได้หรือเปล่า ว้าว มีโทรทัศน์ที่คุณครูอยากได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีตู้เย็นด้วยค่ะ สีฟ้าสดใสเลย แล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้วยค่ะ แต่คุณครูบอกแล้วว่าอยากได้แค่โทรทัศน์นั่นก็คือมีราคา แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ตู้เย็นราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ นักเรียนมาช่วยคุณครูคิดสิคะว่าคุณครูจะมีตังค์พอซื้อหรือไม่ เด็กๆมาช่วยคุณครูคำนวณค่ะ เกี่ยวกับราคาของโทรทัศน์ บวกกับราคาของตู้เย็น ว่ามีราคาเท่ากับเท่าไหร่ มาดูกันเลยค่ะว่าคุณครูสามารถที่จะซื้อได้ไหม โทรทัศน์ราคา แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท บวกราคาของตู้เย็นคือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งคุณครูมีวงเงินคือ สามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะคะก็คืออะไรคะ ผลบวกของ โทรทัศน์นะคะ บวกกับผลบวกของตู้เย็น ต้องทำไมคะ ต้องไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ หรืออาจจะเท่ากับ สามหมื่น บาทนั่นเองค่ะ แต่ถ้าคุณครู บวกกันแล้วได้เป็นไงคะ มากกว่า สามหมื่น บาท คุณครูสามารถซื้อได้ไหมคะนักเรียน อ่าไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเกินวงเงินของคุณครู เพราะฉะนั้นมาช่วยคุณครูคิดกันเลยค่ะ ซึ่งการคิดราคานะคะ ก็ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับการบวกจำนวนนับนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการบวกจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนค่ะ มาดูราคากันเลยค่ะ แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นคือราคาของโทรทัศน์ค่ะ และ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นราคาของตู้เย็น เวลานักเรียนจะบวกกัน ความรู้เดิมนั่นก็คืออะไรคะ นักเรียนจะต้องตั้งเลขให้ตรงหลักถึงจะทำการบวกกันได้นะคะ มาดูกันก่อนค่ะว่า แปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั้นมีจำนวนกี่หลักคะ ถูกต้องค่ะ เป็นจำนวนที่มีสี่หลัก และ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นจำนวนที่มี ห้าหลักค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนหลักไม่เท่ากัน เวลานักเรียนตั้งบวก นักเรียนจะต้องตั้งให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าหลักที่เหมือนกันถึงจะบวกกันได้นะคะ และต้องตั้งให้ตรงหลักด้วยค่ะ เมื่อเราทราบหลักการบวกกันแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะ โจทย์ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี่คือตัวตั้งนะคะ บวกด้วย แปดพันสองร้อยห้าสิบ นั่นคือตัวบวกค่ะ มาดูนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย เราทราบแล้วว่าเป็นเลขที่มีจำนวน ห้า หลัก เพราะฉะนั้นประกอบด้วยหลักอะไรบ้างคะ ตัวแรกก็คือหลักหมื่นค่ะ ถัดมาเป็นหลักพันค่ะ ถัดมาเป็นหลักร้อย ถัดมาเป็นหลักสิบ และสุดท้ายคือหลักหน่วยค่ะ ทีนี้เราก็นำตัวเลขนะคะมาใส่ให้ตรงกับหลักค่ะ เริ่มจากเลขสองอยู่ในหลักหมื่น เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตัวเลขสองในหลักหมื่นค่ะ ถัดมาเป็นเลขหนึ่งค่ะอยู่ในหลักพัน แล้วก็ใส่ตัวเลขหนึ่งในหลักพัน ต่อมาเป็นเลขห้าอยู่ในหลักร้อย ก็ใส่เลขห้าในหลักร้อย ศูนย์ตัวแรกค่ะอยู่ในหลักสิบค่ะ เราก็ใส่ตัวเลขศูนย์ในหลักสิบ และศูนย์ตัวสุดท้ายอยู่ในหลักหน่วย เราก็ใส่ตัวเลขศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มาดู แปดพันสองร้อยห้าสิบ แปด ตัวนี้อยู่ในหลักอะไรคะ ถูกต้องค่ะอยู่ในหลักพัน เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เลขแปดในหลักพันค่ะ ถัดมาเลขสองอยู่ในหลักร้อย เราก็ใส่ตัวเลขสองในหลักร้อย แล้วก็มาเลขห้าอยู่ในหลักสิบ เราก็เขียนตัวเลขห้าในหลักสิบ และมาที่เลขศูนย์ค่ะอยู่ในหลักหน่วยก็เขียนอยู่ในหลักหน่วยให้ตรงกัน ก่อนที่เราจะทำการบวกกันนะคะ ก็ตีเส้นให้เรียบร้อยก่อน เวลาที่นักเรียนจะทำไมคะ จะบวกเลขเนี่ยนักเรียนจะเริ่มบวกจากข้างหน้าสุดคือหลักหมื่นหรือนักเรียนจะบวกในหลักหน่วยคือหลังสุดก่อนคะ ถูกต้องค่ะ เราจะบวกกันในหลักหน่วยก่อนนะคะ ซึ่งในหลักหน่วยคุณครูก็จะเริ่มบวกเลยนะ ศูนย์หน่วยบวกศูนย์หน่วย รวมเป็นศูนย์หน่วยใส่ศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ ต่อมาถัดมาเป็นหลักสิบค่ะ ศูนย์ สิบ บวก ห้าสิบ รวมเป็น ห้าสิบ เราจะใส่เลข ห้า ในหลักสิบค่ะ ต่อมาบวกกันในหลักร้อย ห้าร้อย บวก สองร้อย รวมเป็น เจ็ดร้อย เราก็ใส่เลข เจ็ด ในหลักร้อยค่ะ ต่อมาเป็นหลักพันค่ะ หนึ่งพัน บวก แปดพัน รวมเป็น เก้าพัน เราจะใส่เลข เก้า ในหลักพันนะคะ และสุดท้ายค่ะที่หลักหมื่นค่ะ สองหมื่น บวก ศูนย์หมื่น นั่นก็คือ สองหมื่น นั่นเอง เราก็จะใส่เลข สอง ในหลักหมื่นค่ะ เพราะฉะนั้นรวมกันได้เป็น สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นยังไงคะ คำตอบของครูได้แล้ว เครื่องใช้ไฟฟ้านั่นก็คือตู้เย็นบวกกับโทรทัศน์ รวมเป็นราคา สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ไปดูสิคะว่าคุณครูสามารถจะซื้อได้ไหม อ่า จากการบวกเมื่อกี้นี้คุณครูถามว่า ถ้าคุณครูมีเงินอยู่ สามหมื่น บาท คุณครูจะซื้อโทรทัศน์และตู้เย็นได้หรือไม่ คำตอบนั่นก็คือ ได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้คุณครูบวกกันได้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน เป็นยังไงคะ เมื่อมีทักษะในการบวกแล้ว ก็ลองไปบวกในข้ออื่นให้คุณครูดูบ้างนะคะ เมื่อมีทักษะกันแล้วนะคะ ก็ลองมาบวกในข้อที่สองให้คุณครูดูกันหน่อยค่ะ ตัวตั้งก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า บวกด้วย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ เรามาดูซิว่ามีหลักอะไรบ้าง เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ นั่นก็คือ หลักหมื่นค่ะ ถัดมาเป็น หลักพัน ถัดมาค่ะ หลักร้อย ถัดมาค่ะ หลักสิบ และสุดท้ายนั่นก็คือ หลักหน่วยค่ะ เก่งมากเลย มาใส่ตัวเลขให้ตรงหลักกันเลยนะคะ เริ่มจากเลขห้าเลยค่ะ ห้าอยู่ในหลักหมื่น แล้วก็ใส่ตัวเลขห้าในหลักหมื่นค่ะ ต่อมาเป็นเลขหนึ่งอยู่ในหลักพัน เราก็ใส่ตัวเลขหนึ่งในหลักพัน สามอยู่ในหลักร้อย เราก็ใส่ตัวเลขสามในหลักร้อย สี่อยู่ในหลักสิบ เราก็ใส่ตัวเลขสี่ในหลักสิบนะคะ และสุดท้ายห้าอยู่ในหลักหน่วย ก็ใส่ตัวเลข ห้าในหลักหน่วยค่ะ แล้วตามด้วยเครื่องหมายบวกค่ะ บวกด้วย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ดูหนึ่งตัวแรกเลยนะคะ หนึ่งอยู่ในหลักหมื่น เราก็ใส่ตัวเลขหนึ่งให้ตรงหลักหมื่นค่ะ ต่อมาแปดอยู่ในหลักพัน ใส่ตัวเลขแปดให้ตรงหลักพันค่ะ ถัดมาเป็นเลขห้าอยู่ในหลักร้อย เราก็ใส่ตัวเลขห้าให้ตรงที่หลักร้อยค่ะ ถัดมาเป็นเลขสองอยู่ในหลักสิบนะคะ ก็ใส่เลขสองในหลักสิบ และสุดท้ายสี่อยู่ในหลักหน่วย ก็ใส่ตัวเลขสี่ให้ตรงกับหลักหน่วยค่ะ ขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเริ่มบวกนะคะ คุณครูบอกแล้วว่าเราจะต้อง เริ่มบวกจากด้านหลังสุดนั่นคือหลักหน่วยก่อนค่ะ ก็คือ ห้า หน่วยบวก สี่ หน่วยรวมเป็น เก้า หน่วยใส่เลข เก้า ลงไปในหลักหน่วยค่ะ ถัดมาเป็นหลักสิบค่ะ สี่สิบ บวก ยี่สิบ นั่นก็คืออะไรคะ หกสิบ เราจะใส่เลข หก ในหลักสิบค่ะ ถัดมาบวกกันในหลักร้อยค่ะ สามร้อย บวก ห้าร้อย รวมเป็น แปดร้อย เราจะใส่เลข แปด ในหลักร้อยนะคะ ถัดมาเป็นหลักพันค่ะ หนึ่งพัน บวก แปดพัน ก็จะได้เป็น เก้าพัน ใช่ไหมคะ ใส่เลข เก้า ในหลักพัน และสุดท้ายหลักหมื่นค่ะ ห้าหมื่น บวก หนึ่งหมื่น รวมเป็น หกหมื่น เพราะฉะนั้นเราจะใส่เลข หก ในหลักหมื่นค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เมื่อเรามีทักษะในการตั้งเลขให้ตรงหลักกันแล้วนะคะ เราก็มีวิธีลัดขึ้นมาอีกโดยที่เราไม่ต้องเขียนชื่อหลักนะคะ มาลองบวกกันนะคะ โจทย์ของครูคือตัวตั้ง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า บวกด้วย หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ค่ะ วิธีทำก็คือตั้งเลขเลย เลขสองในหลักหมื่น เลขหนึ่งในหลักพัน เลขเจ็ดในหลักร้อย เลขศูนย์ในหลักสิบ และเลขห้าในหลักหน่วยค่ะ บวกด้วย หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เลขหนึ่งตั้งในหลักหมื่น เลขหกตั้งในหลักพัน เลขหนึ่งตั้งให้ตรงกับหลักร้อย และเลขสองตัวแรกตั้งให้ตรงกับหลักสิบ และสุดท้ายเลขสองตัวสุดท้ายอยู่ในหลักหน่วยก็ตั้งให้ตรงกับหลักหน่วย แล้วก็ขีดเส้นเหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากการบวกในหลักหน่วยก็คือด้านหลังสุดค่ะ ห้าหน่วยบวกสองหน่วยรวมเป็นเจ็ดหน่วยใส่เลขเจ็ดในหลักหน่วยค่ะ ต่อมาหลักสิบค่ะ ศูนย์ สิบ บวกสอง สิบ รวมเป็นยี่สิบ เราก็จะใส่เลขสองในหลักสิบค่ะ ถัดมาในหลักร้อย เจ็ดร้อย บวกหนึ่งร้อย รวมเป็นแปดร้อย เราจะใส่เลขแปดในหลักร้อย แล้วมาหลักพันค่ะ หนึ่งพัน บวกหกพัน รวมเป็น เจ็ดพัน เราก็จะใส่เลขเจ็ดในหลักพันนะคะ สุดท้ายคือหลักหมื่นค่ะ สองหมื่น บวกหนึ่งหมื่น รวมเป็น สามหมื่น ก็จะใส่เลขสามในหลักหมื่นนั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ เป็นยังไงคะ ซึ่งการบวกแบบนี้เราเรียกว่าการบวกแบบไม่มีทดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการบวกแบบมีทดกันบ้าง ว่าเป็นอย่างไร เรามาดูตัวอย่างการบวกกันแบบที่สองนะคะ ตัวตั้งก็คือ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บวกด้วย แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง มาลองเขียนหลักกันก่อนนะคะ ซึ่งเลขก็มีห้าหลักก็จะประกอบไปด้วย หลักหมื่นค่ะ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และสุดท้ายคือ หลักหน่วยค่ะ นำตัวเลขมาใส่ให้ตรงหลักเลยนะคะสี่อยู่ในหลักหมื่น เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ตัวเลขสี่ในหลักหมื่น หนึ่งอยู่ในหลักพันใส่ ตัวเลขหนึ่งในหลักพันค่ะ แปดอยู่ในหลักร้อยใส่ตัวเลขแปดในหลักร้อย สองอยู่ในหลักสิบใส่ตัวเลขสองในหลักสิบ และสุดท้ายสี่อยู่ในหลักหน่วยใส่ตัวเลขสี่ในหลักหน่วยค่ะแล้วตามด้วยเครื่องหมายบวก บวกด้วย แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง มาดูเลขแปดกันเลยนะคะ ตัวแรก แปดอยู่ในหลักพัน เราก็ใส่ตัวเลขแปดให้ตรงกับหลักพันนะคะ แปดตัวถัดมาอยู่ในหลักร้อยก็ใส่ตัวเลขแปดในหลักร้อย และถัดมาเป็นเลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบใส่ในหลักสิบนะคะ สุดท้ายสองอยู่ในหลักหน่วยก็ใส่ ตัวเลขสองในหลักหน่วยค่ะ แล้วก็ขีดเส้นก่อนที่จะทำการบวกกันนะ เริ่มจากบวกในหลักอะไรคะ ถูกต้องค่ะ บวกในหลักหน่วยก่อน นั่นก็คือ สี่หน่วยบวกสองหน่วยรวมเป็นหกหน่วย เราจะใส่เลขหกในหลักหน่วยค่ะ ถัดมาเป็นหลักสิบ สองสิบบวกเจ็ดสิบรวมเป็นเก้าสิบ ก็จะใส่เลขเก้าในหลักสิบนะคะ ถัดมาเป็นหลักร้อยค่ะแปดร้อยบวกแปดร้อยรวมเป็นสิบหกร้อย สิบหกร้อยนั่นก็คืออะไรคะ ก็คือ หนึ่งพัน กับหกร้อย เพราะฉะนั้นเราจะใส่ เลขหกในหลักร้อยและ อีก หนึ่งพัน เราจะทดหนึ่งในหลักพันนะคะ ต่อมาค่ะ มาบวกกันในหลักพันค่ะ หนึ่งพัน บวก แปดพัน รวมเป็น เก้าพัน อย่าลืมที่ทดไว้อีก หนึ่งพัน รวมเป็น หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ หนึ่งหมื่น นั่นก็คือ สิบพัน สิบพัน เราก็จะใส่ศูนย์ในหลักพัน แล้วก็คือ สิบพัน นั่นก็คือเท่ากับ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ ก็ทดในหลักหมื่น ต่อมาก็บวกในหลักหมื่นค่ะ สี่หมื่น บวก ศูนย์หมื่น รวมเป็น สี่หมื่น อย่าลืมที่ทดไว้ในหลักอีก หนึ่งหมื่น นะคะ รวมเป็น ห้าหมื่น ใช่ไหมคะ ก็ใส่เลขห้าในหลักหมื่นค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ห้าหมื่นหกร้อยเก้าสิบหก ค่ะ ไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ มาดูตัวอย่างนี้นะคะ ตัวตั้งคือ สองหมื่นสามพัน สี่ร้อยสิบสี่ บวกด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ด ค่ะ ก็มาเขียนหลักกันก่อนนะคะ มีห้าหลักก็เริ่มตั้งแต่หลักหมื่นค่ะ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และสุดท้ายคือหลักหน่วยค่ะ นำตัวเลขมาใส่ให้ตรงหลักเลยค่ะ สองอยู่ในหลักหมื่นก็ใส่ตัวเลขสองในหลักหมื่น สามอยู่ในหลักพันใส่ตัวเลขสามในหลักพัน สี่อยู่ในหลักร้อยใส่ตัวเลขสี่ในหลักร้อย หนึ่งอยู่ในหลักสิบใส่ตัวเลขหนึ่งในหลักสิบ และสุดท้ายสี่อยู่ในหลักหน่วยใส่ตัวเลขสี่ในหลักหน่วยค่ะ แล้วตามด้วยเครื่องหมายบวกค่ะ บวกด้วย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ด ก็คือหนึ่งอยู่ในหลักหมื่นใส่ตัวเลขหนึ่งให้ตรงหลักหมื่นค่ะ สี่อยู่ในหลักพันใส่ตัวเลขสี่ให้ตรงกับหลักพัน แปดอยู่ในหลักร้อยใส่ตัวเลขแปดให้ตรงกับหลักร้อย ศูนย์อยู่ในหลักสิบใส่ตัวเลขศูนย์ให้ตรงหลักสิบ และสุดท้ายเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยค่ะ แล้วขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อนบวก เริ่มจาก ในหลักหน่วยก่อนค่ะ สี่หน่วยบวกเจ็ดหน่วยรวมเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบเอ็ดหน่วย สิบเอ็ดหน่วยนั่นก็คือหนึ่งสิบกับหนึ่งหน่วยใช่ไหมคะ เราก็จะใส่หนึ่งหน่วยลงไปแล้วทดหนึ่งสิบในหลักสิบค่ะ ต่อมาก็บวกในหลักสิบ หนึ่งสิบบวกศูนย์สิบก็เป็นหนึ่งสิบบวกที่ทดไว้อีกหนึ่งสิบรวมเป็นสองสิบก็คือยี่สิบ เราก็จะใส่อะไรคะ สองในหลักสิบนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นหลักร้อยค่ะ สี่ร้อยบวกแปดร้อยรวมเป็นสิบสองร้อย สิบสองร้อยนั่นก็คือหนึ่งพันกับสองร้อยใช่ไหมคะ เราก็จะใส่สองในหลักร้อยและหนึ่งพันเราก็จะไปทดหนึ่งในหลักพันค่ะ หลักถัดมาค่ะคือหลักพัน สามพันบวกสี่พันรวมเป็นเจ็ดพัน อย่าลืมที่ทดไว้อีกหนึ่งพันนะคะ ก็รวมเป็นแปดพัน เราจะใส่เลขแปดในหลักพันค่ะ และสุดท้ายบวกในหลักหมื่น สองหมื่นบวกหนึ่งหมื่นรวมเป็นสามหมื่นใส่เลขสามในหลักหมื่นค่ะ คำตอบก็คือ สามหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะ ซึ่งตัวอย่างสุดท้ายของคุณครูนะคะ ก็จะไม่ต้องเขียนหลักละ เราก็นำตัวเลขมาตั้งเลย เริ่มจากตัวตั้งคือ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด บวกกับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่ มาตั้งหลักเลยค่ะ ห้าหมื่น ห้าพัน เก้าร้อย สามสิบ กับอีกแปดหน่วยค่ะบวกด้วย หนึ่งหมื่น ศูนย์พัน สี่ร้อย ศูนย์สิบ กับสี่หน่วยค่ะ บวกกันเลยนะคะก็เริ่มจากหลักหน่วยด้านหลังสุดค่ะ แปดหน่วยบวกสี่หน่วยรวมเป็นสิบสองหน่วยใช่ไหมคะสิบสองหน่วยนั่นก็คือหนึ่งสิบกับสองหน่วยเพราะฉะนั้นใส่ สองหน่วยลงไปหนึ่งสิบไปทดในหลักสิบค่ะหนึ่งสิบต่อมาก็บวกในหลักสิบค่ะ สามสิบบวกศูนย์สิบรวมเป็นสามสิบทดอีกหนึ่งสิบรวมเป็นสี่สิบเพราะฉะนั้นใส่เลขสี่ในหลักสิบค่ะถัดมาเป็นหลักร้อยค่ะเก้าร้อยบวกสี่ร้อยรวมเป็นเท่าไหร่คะรวมเป็นสิบสามร้อย สิบสามร้อยนั่นก็คือ หนึ่งพัน กับสามร้อยใช่ไหมคะใส่เลขสามในหลักร้อยและ หนึ่งพัน ทดในหลักพันนะคะ ต่อมาก็บวกในหลักพันค่ะ ห้าพัน บวก ศูนย์พัน รวมเป็น ห้าพัน บวกกับ หนึ่งพัน ที่ทดไว้ก็กลายเป็น หกพัน เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เลข หก ในหลักพันค่ะและสุดท้ายในหลักหมื่นค่ะ ห้าหมื่น บวก หนึ่งหมื่น รวมเป็น หกหมื่น ใส่เลขหกในหลักหมื่นคำตอบนั่นก็คือ หกหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบสอง ซึ่งการบวกกันแบบนี้เราเรียกว่าการบวกแบบมีทดนะคะซึ่งถ้าหลักใดเนี่ยบวกกันแล้วครบสิบนักเรียนจะต้องทดในหลักถัดไปด้าน ซ้ายมือค่ะ เมื่อเราเข้าใจกันแล้วนะคะก็มาทำแบบฝึกหัดนะคะของครูก็จะมีทั้งหมดสิบสองข้อมีใบงานอยู่สองใบนะใบงานแรกจะมีหกข้อ แล้วก็ใบงานที่สองก็จะมีอีกหกข้อรวมเป็นสิบสองข้อนะคะก็ให้นักเรียนทำด้วยความ เรียบร้อยอย่าลืมขีดเส้นใต้ที่คุณครูเน้นย้ำไว้นะคะไม่ต้องเว้นบรรทัดนะคะเขียนตัวเลขให้ตรงตามช่อง สำหรับวันนี้ครูเก่งก็ต้องไปก่อนนะคะก่อนจากกันนะตั้งใจทำงานค่ะอย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูนะคะเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ